เลยครับผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้มาอยู่ผมนะครับ ช่อง1 Racing V2 นะผมซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมา ให้ดูสิ่งของสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ เมื่อมานานเลยนะผมเมื่อสัก2-3 ปีแล้วแต่ว่าวันนี้เพิ่งได้มีโอกาสจัดมานะผมนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้เลย โอ้ยหนักใช่ไหมเนี่ยอ๋อ เก้าอี้ gaming chair นะผมคือเก้าอี้ gaming เองเดี๋ยวเราจะมาแกะเก้าอี้ gaming ตัวแรกในชีวิตกันนะผมว่ามันจะเป็นแบบไหนนะผมทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราไปขึ้นทวนก่อนนะผมไป โอเคนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่อง รอบๆก่อนว่ากล่องมันรอบๆกล่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน ก็จะมาดูฝั่งนี้อยากให้ดูเยอะแต่ก็ให้ดูทีละป้ายด้านบนก็คือ ไอวิดีโอคอยแกะแล้วก็เก้าอี้นั่งเล่นเกมก็จะเป็นแบบ คำเตือนคำบรรยายอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็จะเป็นบาร์โค้ดให้ดูว่าเป็นของแท้แล้วก็นี้ส่งแบบ แล้วก็มาดูด้านบนนะครับผมด้านบนก็จะเป็น stop มันเหมือนว่าแบบห้ามเอาของมาตั้งข้างบนแต่ว่าดูดิดูรอยเห็นไหม อันนี้ฝากทางร้านด้วยนะผมทุกคนถ้าเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนี่แล้วก็รอย กล่องมันอาจจะดีก็ได้แต่ว่ารอยการขนส่งไงแล้วก็จะเขียนว่า Gaming Chair Help อะไรวะเนี่ย Gaming Going Max เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณเดี๋ยวผมขอ ตั้งให้เหลือระดับสายตา แล้วเราจะแกะกับกรรไกรนะทุกคนโอเค เอาว่าเป็นสีอะไร ใช่เหรอตากล้องแอบดูเหรอก็เดี๋ยวเราจะเปิดมาเลยครับผมเป็นสีอะไรนี่ คือ gaming เราก็จะเป็นสีนี่เป็นไง สีชมพูวันแบบนี้ทุกคนนี้ก็จะเป็นหมอนรองนะทุกคนหมอนรอง เนื้อมันก็เป็นแบบเนื้อแบบ เนื้อธรรมดานะทุกคนนะหมอนรองเป็นไป นี่อันนี้ก็จะเป็นที่ รองแขนสองข้างนะทุกคนที่รองแขนสองข้าง ส่วนหมอนที่ชิ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนรองข้างบนนะไม่รู้หมอนรองข้างบนหรือหมอนรองตูดนะทุกคน ไป นี่ก็จะเป็นที่นั่งนะทุกคนเนี่ยที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็คิดว่าสวยไหม นั่งเป็นแบบนี้นะทุกคน ถ่ายคลิปให้ร้านดูด้วยว่ามันเสียหายไม่เสียหายไง ตั้งไว้ ของมันเยอะว่ะ เดี๋ยวเรามาดูขาก่อนนี่ก็จะเป็นขาแล้วทุกคนโอเคนะผมแล้วก็จะเป็นขานะทุกคน โอ้โหแม่งโต๊ะเดียวแม่งวางไม่พอละเดี๋ยววางซ้อนๆกัน แล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะทุกคนคู่มือการประกอบเก้าอี้นะโอเค ปุ๊บออกไป แล้วก็จะมีไอ้นี่ อันนี้อะไรวะเนี่ยคืออะไรเนี่ยที่ปรับเก้าอี้นะทุกคนน่าจะเป็นที่ปรับเก้าอี้ เราขอตั้งก่อนโอเค แล้วก็จะเป็น และนี่ก็จะเป็น ล้อนะคนล้อโอเคอุ้ยโดนล้ออุ้ยเขินจังเหี่ยวเยี่ยอะไรกันพวกเยี่ยอะไร และนี่ก็จะเป็น What the fuck นี่อะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนโอเค แล้วก็จะเป็นตัวครอบนะทุกคน แล้วก็ต่อมานะทุกคนชิ้นนี้ใหญ่สุดแล้ว ไอ้ที่ปิดหลังนี่จะเป็นตานี่เลย ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็สปอนเซอร์อีกตัวได้นะทุกคนอยากได้ ก็อยากได้อีกตัวหนึ่งเป็นสี ก็อยากได้สีดำไว้อีกสักตัวนะทุกคน ก็เป็นตาของอันนี้เลยนะผมทุกคน ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราทำการ ต่อกันเลยไหมตากล้องต่อตามคู่มือทุกคนมันก็จะมี ล้อมาให้นะครับผมแล้วก็มีชุดน็อตนี่เราเดี๋ยวมา ดูในคู่มือครับทุกคนในคู่มือก็จะมีพวก อันนี้มาให้ทุกคนเราก็ต้องเช็คของก่อนว่าครบคู่มือไหมแล้วเราก็ประกอบตามนี้เลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยว ทำแลบประกอบให้ดูดีกว่านะครับผมทุกคนไป
2,000 years later.
โอเคนะครับผมหลังจากที่เราประกอบเก้าอี้เกมมิ่งเสร็จแล้วดีทุกคนดูเป็นไง โชว์เชียว ฮะเดี๋ยวผมลองดึงขึ้นนะว่าระบบมันใช้ได้ไหม เห็นไหมเราผมดึงขึ้นได้นะผมทุกคน ผมจะลองนั่งดูนะทุกคนว่ามันจะสบายไหม ก็ประมาณหนึ่งนั้นทุกคนก็ได้ระดับประมาณหนึ่งแต่ก็คิดว่าไงเอาคิดว่าเฟี้ยวไหม มันจะมีระบบสองระบบมันจะมีระบบ เอนหลังแล้วก็ระบบอะไรนะระบบขึ้นลงใช่ไหม เดี๋ยวเราลองใช้ระบบขึ้นลงก่อนว่ามันใช้ได้ไหมทุกคนเราต้องเทส ระบบลงนะทุกคนแล้วก็ระบบขึ้น โอเคมันเป็นไฮดรอลิกนะทุกคนแล้วก็ต่อไประบบเอียงนะผมมันจะมี สองปุ่มมันจะมีสองที่กดก็กดอันหลังแล้วก็เอียงนะ มันจะเอียงได้ประมาณไหนทุกคน เอียงได้ประมาณนี้นะทุกคนก็ สำหรับเอาไว้นอนพอดีเลยเห็นไหม สำหรับเอาไว้นอนเลยไหมล่ะก้อง เอาไว้นอนแล้วก็นอนประมาณนี้เราไม่มีที่รองขานะเราใช้เก้าอี้รองดีกว่าเพราะว่าที่รองขาผมดูแล้วมันจะประมาณนี้นะมันจะไม่ค่อยเฟี้ยวเดี๋ยวเรา เอาขึ้นดีกว่านะครับผมดู เอาขึ้น เอาขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวเราเองนึง คือผมจะชอบแบบเอียงประมาณนิดนึงให้มันอยู่ได้ทรงประมาณนี้นะผมทุกคนต้องเห็นไหม ประมาณนี้แล้วกันนะผมทุกคนสำหรับเก้าอี้เกมมิ่งตัวแรกในชีวิตที่เคยซื้อเลยนะผมสำหรับตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมให้คะแนนดีกว่า ผมจะให้คะแนนอยู่ที่9 เต็ม 10นะผมถูกใจมากสีถูกใจนั่งก็ถูกใจระบบอะไรใช้ได้หมด ก็ สมแล้วนะผมทุกคนที่เป็น9 เต็ม 10ก็ยี่ห้อนี้ ถ้าเห็นก็สปอนเซอร์ได้นะผมช่องเรา ตอนนี้เดินทางมา 4,000 sub แล้วก็สำหรับขอบคุณสปอนเซอร์เอ้ยทุยขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมไปแล้วครับผม